อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอาติเลกเตโช ชัยตุภวังชายมังคลาชัยมหามงคลอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกชัยสีจันกำจัดไพรีสตูพินาดังขันอาจมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกิดพระฤหัสลำเลิศมหาภาลาสุขิทิยาเว้นวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่งโอโหตมังคาลาสุนัขตาสุมังคาลาอุตมโช โอโหตมโยกุตมดิฐิอุตมมหานาทีมหาสักขี พิราชด้วยอำนาจอันลือสาฟุ้งขาทางลาย หมายมีนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพังพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารไหลเรือลังมาหุ้มนังอยู่ สลอนตาสวรบนไหลหลากบ่พัดภาคไปไกล มาหุ้มใจ สู้ สื่นย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลขันแผ่สร้างผู้ร่างความดี รวมกันมากะทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษปาโลเพศแห่งอายุวัฒนามงคลท่านพระประหลัดผู้งามคองใส่องต้องสังคูท่านพระประหลัดอนุวัตสุจิตโตพ้นโอภาสเนาอาวาสที่พระสงฆ์นาคนิมิตเมืองมุกดาหารบุญสมภารพุทธพองแผ้วรัตนาแก้วสังโฆ ผู้เมโทนักปราชญ์ผู้ฉลาดในบทกวีบุญคุณมีสีวิเศษทั่วคงเขตถวยทรงน้ำพรบุญงามงอนพรโอภาสขอประกาศแผ่ความดีฉลองอายุวัฒนามงคลสีดีเลกบุญญาภิเษกงามพองสดใส ถือพระธรรมวินัยงามองอาจพัฒนาวาดเทืองหุงใสงามขอบุญตามทรงผลให้รู้ลาภได้สมดังปาณิธานช้างลองงานอายุวัฒนามงคลขอกุศลภัยโพดสร้างประโยชน์เหลือคุณนาแก่พระศาสนาจนหอดห้อยเป็นเทีย พึ่งพาของพวกโมฆะน้อยอยู่สวัสดี ของเพศพรหมจารียืนยาวยิ่งงามเพียงพิงเทียราคาสวงวัดสา ยาถอยเท่าแพ้ผลลายทรงสุตตกานิกายสุดทั้งหลายลำยิ่งงามเพียงพิงสู่พ้นขอกุศลอันล้ำเลิศมงคลเกิดมีมา หายท่านพระปลัดอนุพงศ์สุจิตโตจงประสบพบแต่ความเกษมวัฒนาจำเนียนวานตาบจิรัตติการ เฮง ยาวนานสืบต่อไป ก็ทานเทิน มาบัดนี้คณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ทุกทั่วทวนได้แต่ล้วนสมซื่นยินดีจัดพิธีฉลองอายุวัฒนามงคลศรีสมโพธิมีประโมทซื่นปีดา จึงได้พากันจัดหาพันใบสีวิจิตรบรรจงดีสีสะพาดตั้งเหนืออาจแทนบูชาจึงได้พากันคนขวยหา อาหารเหลือหลายหลาก หา ได้มา ประมวลมาแต่งใส่ พา ป่าไว้ ถึงเสือตั้งแมนเมืองเดีย มี สีใส สีใส โน บ่สอมาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาหารทานา เอาอาจารย์เจ้า ผู้ฉลาดมาลังอาจเอ็นซึ่งควันว่าสี เสียง ว่าสีสีมือนี้แม่นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชคปาเศรษฐีอกพร้อมลักขณะคอยผู้ตาก็จึงได้มาสู่คอยผู้ผู้ก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาคอยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเบาก้าวเส้นควรนะว่า มา พลัง ยา สา เสือนเอาควรอ่อนลา ทาลากาน้อยอ่อน อ่อน เสือน เสือนเอาขวัญนอทอนเท้าให้ไว้ฟ้า ให้เต้ามา หายเต้า มา ว่ามาเยควรเอ่ยมาเด้ โอ้ คอยจักเสือเอาขวานอ่อนหน่อยลาอ่อนตีนแดงเสือเอาขวัญนางแพ่งให้ดวนมายาสาเสือเอาทั้งขวัญหา ขวัญตาคิว กอง กองนะขวัญเจ้าพัดกาละแม่นภาคบานนะโอ้ยนั่นแล้ว ให้ตา มา หายตา มา ว่ามาอย่าควรเอ่ยมาเด้ โอ้ สามสิบขวนก้อยมาหุ้มเฮาเก่าสิบขวนก้อยมาอยู่เดือมาอยู่เหือได้คิงขวัญแข็งก็ให้มาส่งแข็งอยู่ลีลาลีลาลีลาขวัญขาก็ให้มาส่งขาอยู่นำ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 เนื้อเนื้อ ว่ามันเยอะ ขวัญผู้เป็นกาบนั้นได้เจ้ามาอยู่แว่นไว้ขวัญผู้เป็นวาดและเป็นไอให้เจ้ามานิ้ววันเฮามีทั้งขวัญผู้เท่าเท่าด้านอะไรคอยซักไม่คอนเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 บาเดเดควรเอ้ยมานำทางเป็นคนทองนะมานำปองเป็นคนทางมานำทางเส้นกวางไม่ควายควงน้ำหนาบาดว่าน้ำล้นห่วยคอยขวัญเจ้านี่คอยลอยมา เย บาดว่าน้ำท่วมผู้ท่วมดอย ขวัญเจ้านี่ขี้เหือไม่เหี่ยว ลมพัดสี เกี่ยวเกี่ยว ลมพัดสี นอเกี่ยวเกี่ยวขวัญเจ้า ให้ตา มา หายตา ว ว่ามาเยอะควรเอ่ยมาเด้อ โอ้ ขวัญเจ้ามาถึงแล้วแก้วแก้นสดสีเน่เด้อ วันนาผิวให้สดใสพองละไม่ละมุนเนื้อ เจ้าผู้เหือสำเภาแก้วเสียน้ำแนวได้เปิดส่วนพระลาบุญหนุนยิงล้วนดอกเที่ยวส่วนบ่ได้นี้นับตั้งแต่มือนี้ให้มีโชคมหาชัย ผู้แดเดือ นึกแนวใดสมบังดังมาโนไม้แม่นบุญน้ำเห็นแน่นน้ำหอยอันน้ำหอยสุบาทยางผู้แดเดือ หวังสิคิดขันก่อสร้างหลายทางว่าป้องเปลว ขอให้เป็นดังแก้วนำคาผู้คนเมืองขอให้เฮืองโมลีทรงคดีใส่แจงนะพระละแห่งโนบุญโลนงามมงคลกองคาสถิตอยู่ คำพระศาสนาให้ลือซาอยู่จนจนดอกคนงอว่าทั่วแดนนาหมดผู้คงเขตแคว้นแดนปองพอละนี้ได้เพิ่งสีใบบุญพอพระคุณผู้บุญล้ำนา ขอคุณพระพุทธให้นำคำมือ คุณพระธรรมมือ ให้นำมือ สูง คุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้างอย่าห่างคิงอย่าห่าง สิ่งศักดิ์ สิทธิ์ฤทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่ดอแดนใดจงประสิทธิ์พระพรใช้กระดังใจมาให้มุ่งนาน้ำพระดุงพลให้กระสดใสนอทวนทั่ว ผมพ่อใส่ใบปงพัวโอ้ยปายดู ให้ทรงทรงพระดุงคำนาแม่นสู่ทางพระลาสางนะจงจา ว่ามาแย่ควรเอ่ยมาเด้อโอ้ ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคลบุญคุณดีความงามดูอาจผูกขวัญลาดแขนหลานว่ามันเยอะ โอ้ ขั้นแม่นผูกเบื้องซ้ายคอยควันละท่านพระปลัดอนุพงศ์สุจิตโตพร้อมทั้งขวัญญาติโยมที่ได้มาในมือนี้นี่มาเยอะขั้นเป็นผูกเบื้องขวาคอยขวัญท่านพระปลัดอนุพงศ์สุจิตโตพร้อมด้วยขวัญญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นี่อยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคู่ ก็ ทานเถินนะว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ได้กาลนี้นี่เมื่อดาพวกเจ้ายาถอยสะเสียสีให้ท่านพระปลัดอนุพงศ์สุจิตโตพร้อมด้วยขวัญญาติโยมทั้งหลายในนี้มีตั้งแต่อายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันในพวกเจ้ามันปางงามเขากวาง มันในพวกเจ้ามันปันข้างหมูถอกเทือนมันในพวกเจ้ามันปันเทือนสั่งโห้งมันในพวกเจ้ามันปันปงสั่งล้อมันในพวกเจ้ามันปันก้อนหินแดงแข็งในพวกเจ้าแข็งปันก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสาเมนใหญ่เพียงต่อขวัญพวกเจ้านี่ยาได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญพวกเจ้านี่ยาได้ก้นยาได้มนเหมือนตอง อย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เก่าเสียสี ให้ท่านพระปลัดอนุพงศ์สุจิตโตพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนทุกทุกท่านที่ได้มารวมพิธี งานอายุวัฒนามงคลในมือนี้ มีตั้งแต่อายุวันนัง มี สุขังพลัง คอยตั้งเที่ยงมาน ดอมทาน จงจา เด สเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน